ไตมู่ไป ดินแดนพรหมยุทธ์นะครับภาคที่1นะครับไตมู่ไปคือพี่ใหญ่ของ7สัตว์ประหลาดแห่งซือไหลเคอร์รุ่นแรก เป็นองค์ชายของจักรวรรดิซิงหลัวการเกิดในราชวงศ์ซิงหลัวมีเพียงความแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอดเขาจึงเดินทางออกจากอาณาจักรซิงหลัวมาเข้าโรงเรียนสื่อไหลเคอ และร่วมกันสร้างตำนานกับ7สัตว์ประหลาดสื่อไหลเคอ ภายหลัง ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัชทายาท แต่เนื่องจากเขาต้องการใช้ชีวิตอย่างอิสระจึงได้สละตำแหน่งและออกจากจักรวรรดิซิงหลัวร่วมเดินทางร่วมต่อสู้ไปกับ7ประหลาดซื่อไหลเคอเอาชนะสงครามกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธและช่วงจุดสูงสุดของการฝึกฝนเขาได้ขึ้นแดนเทพพร้อมกับถังซานเป็นเทพระดับ2สมญานามเทพสงคราม ข้อมูลเบื้องต้นชื่อของเขาคือไตมู่ไปฉายาพรหมยุทธพยัคฆ์ขาวเพศชาย ระดับขั้นสูงสุดคือราชชินนามพรหมยุทธ์ ในภาคที่1ส่วนระดับพลังของเขานั้นคือทักษะวิญญาณพยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจ วงแหวนวิญญาณ วงแหวนวิญญาณที่1อายุ100ปีทักษะวิญญาณที่1เกาะพยัคฆ์ขาว วงแหวนวิญญาณที่2อายุ500ปี ทักษะวิญญาณที่2คลื่นแสงพยัคฆ์ขาว วงแหวนวิญญาณที่3อายุ 1,000 ปี ทักษะวิญญาณที่3พยัคฆ์ขาวสุวรรณจำแลง วงแหวนวิญญาณที่4อายุ 4,000 ปีทักษะวิญญาณที่4พยัคฆ์ขาวฝนดาวตก วงแหวนวิญญาณที่5อายุ 10,000 ปี ทักษะวิญญาณที่5พยัคฆ์ขาวปีศาจจำแลง วงแหวนวิญญาณที่6อายุ 20,000 ปีทักษะวิญญาณที่6พยัคฆ์ขาวสังหารสิ้น วงแหวนวิญญาณที่7อายุ 70,000 ปี วงแหวนเทพประทานทักษะวิญญาณที่7กายแท้วิญญาณยุทธ ทักษะวิญญาณวงแหวนที่8อายุ 60,000 ปี เม่นทะเลทักษะวิญญาณที่8หนามเม่นพิชิตอนันต์ วงแหวนวิญญาณที่9อายุ 100,000 ปีวงแหวนเทพประทาน ทักษะวิญญาณของเขานั้น ส่วนกระดูกวิญญาณแขนขวา 70,000 ปีราชาปีศาจพยัคฆ์ตาขาว ได้รับจากถังซาน กระดูกวิญญาณขาขวา 10,000 ปีบวกมนุษย์หมาป่าวายุ ทักษะอื่นๆทักษะผสานวิญญาณยุทธทักษะผสมผสานพยัคฆ์ขาวโลกัน ผสานวิญญาณยุทธกับวิญญาณโลกันจูจูชิงพยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจไตมู่ไป ทักษะระดับแดนเทพยังไม่มีข้อมูล ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่สามารถสร้าง สิ่งที่น่าสนใจให้กับเรื่องของ จอมยุทธ์ภูตถังซานได้สำหรับตัวต่อไปจะคืออะไรก็มาชมกันได้ครับ